โอ้ยหิวน้ำมันเลยจังเลย
อืมอ๋อมแอมเอาย่า
ไปที่เรียน
เออเอาเอากล้องเขาไปหางาเร็ว
มีเผาไป
มีเอาเอากล้องเขาเอากล้องเขาไปหางาเอาน้ำไปงาน้ำเด้อ เอาสวยแนวกินไปงาน้ำ
ได้หยังกิน
ซื้อไปเอาไปทางพุ่น
ป้าเอาอยู่บ่
เออเอาไปเบิดเลยเอาถ้วยไปน้ำ
เนี่ย
ลวกผัก
ไปที่หลากินไปกินเป็นถุงหยัง
เนี่ยอยากกินบ่
กินซุปมันบะเขียเร็ว
เนี่ยอยากกินบ่
กับปิ้งไก่
กิน
กินอีหลีบ่
กิน
อืม
ที่หลาขึ้นไปนั่งเทิงพุ่นไป
อ๋อมแอมกำลังหาข้าวให้ย่ากินนี่ถ้วยเอาถ้วย
เนี่ยอยากกิน
อืม
ไปแกะให้งาเร็ว นี่ถ้วย
ว่ามันสิแก่เป็นหรือมันสิเหีย
แกะเป็นลองเบิ้งหลาแกะเอาเนื้อกินใส่ถ้วยให้งาเด้อ
แม่ใส่แก
เอาลองเบิ้งเอาออกใส่ถ้วยเอาเนื้อกินใส่ให้งาเบิ้ง
มันว่าแก่บ่เป็น
แกะว่าเป็นสิเอามานี่ป้าแกะให้เร็ว เอาซุปบะหมี่ไหมป้าแกะให้
ซุปบักมี่บ่ใส่ผักชีจีน
โอ้โอ้บ่บ่ใส่
ผักกับเรา
นั่นเด้ผักลวก
ป้าเอาอันไหน
เออเอาเอานั่นแหละให้งา
เอาเท่เลย เท่ใส่ว่าเรื่องให้มันเหี่ยเด้อมันถือถ้วย
อืม แอมเทใส่ถ้วย แอมกำลังหาข้าวให้ย่ากิน
อืม
ย่ายังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลย <laughs> อาบน้ำแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลย เดี๋ยวค่อยไปหาซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้ย่า ย่ายังไม่มีเสื้อผ้าเยอะ
จะไปกิน อีหลาสิกินนั่นไหนบัดนี้
ได้
งาลุงมาแล้ว
กินโลด
เอิ้นงาลุงกินข้าวแหน่เร็ว
ไปที่โรงเรียน
เอิ้นงาลุงกินข้าวบ่ถามเบิ่ง
เฮ้ยออกกิน
กินผักบ่
กิน
เอาใส่ถ้วย ใส่ถ้วย
อีแม่ได้กินข้าวกับหยังล่ะมื้อ
โอ้ยได้ลาดมาเนาะหน่อยเนาะเพิ่นเอาใส่ถ้วยน้อยๆเพิ่นเอาใส่น้อยๆนะปลาหลวก
เออ
คันว่าต้มก็มีแต่หนัง
แบบ
เดี๋ยวพอแม่กินข้าวเสร็จก็ไปโรงเรียน
เอาต้มเคียงในงัวมื้อคืนปลาหลีบ่ต้มดู
บ่อันนี้เว้าเรื่อง
เออ
บุญ
คือบ่เอาให้เขากิน
ไปนั่งกินข้าวน้ำยาไว้ไว้เร็วๆมันจะไปโรงเรียนไปโรงเรียนสายนะ
ลวกผักออกมาแต่น้ำปลาดี
ว้า
อืม
ข้าแก้วเวลา
โอ้
มันสอดว่าได้กัดกินข้าวไม่โลด
ถอดได้บ่
อืม เอาใจ
ดีใจบ่ยามาหา แอม แอมดีใจบ่ อืม เมื่อวานมาหาตอนค่ำๆมานอนอยู่ที่นี่ออมแอมเห็นย่าดีใจมากเลย วิ่งมาหาย่าเลย แต่ตอนนั้นไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะคะ นอนด้วยกันออมแอมไม่นอนทั้งคืนเลย
นั่งอยู่
อืม
เออ
นั่งหานั่งแอม
หยอก ป้ากับย่าทั้งคืนเลย ดึกๆแม่มาบอกให้นอนถึงนอน <laughs> สี่ทุ่มแล้วก็ยังไม่นอนออมแอม
โอ้ มันมันสู้กับมีหรือสู้กับเขียด้วยนี่
ซุปบะเขีย
อืม
<laughs>